โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีตั้งอยู่ที่18หมู่6ซอยเทศบาล1ตำบลวัุวันอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชนบุรีระยอง โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาเปิดทําการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนตอน้นตอนปลายและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาพาณิชยาการแผนกพาณิชยกรรมกลุ่มการบัญชีกกากกกกิิิจรรรรมมาาาาาลแแะววชปปอีีต้้งไััญหฬนน สัญลักษณ์ของโรงเรียนพญาเรในรวงพึ่งคติพจน์ของโรงเรียนปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกปรัชญาของโรงเรียนวิชาการเด่นเน้นคุณธรรมนำสู่มาตรฐานคำขวัญของโรงเรียนมารยาดีสามัคคีมีวินัย อัตลักษณ์ของโรงเรียนกายสะอาดยิ้มง่ายไหว้สวยเอกลักษณ์ของโรงเรียนสภาพภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมสวยงามร่มรื่นวิสัยทัศน์เป็นผู้นำเทคโนโลยีสร้างคนดีมีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งสู่มาตรฐานสากลบุคลากร นายชาตรีเจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยานางส,สาวอัจฉริยาสุรวรเชษรรองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการนางส,สาวพรสุดาหวบอินร้องผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงบประมาณนางอรวรรณอัมพลรองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไปคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา จรนวิทยาหลามเด็นดังเป็นสีทองของสีไครนักเรียนเทียงทยันทําความดีเพื่อสัก์ษีให้ตัวเราและสถาบันรวมจิตรวมใจสามคีของมันซึ่งตัดต่อกันสร้างวินัยและยิดถือผลงานโรงเรียน โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและใบยมุกปีการศึกษา2565โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานภายนอกโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับโรงเรียนเกาะโพธิ์วยงามวิทยาผลงานผู้บริหาร นายชาตรีเจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบอทองวงจันทร์วิทยาได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและใบยมุกปีการศึกษา2565นายชาติรีเจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบอทองวงจันทร์วิทยาเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นผลงานครู คุณครูพรพิสุทธิ์ลาบอุดมพันธ์ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจประจำปีการศึกษา2566คุณครูทิพวรรณวิภาตพลินเป็นวิทยากรอบรมการพัฒนาสื่อการสอนด้วยไลท์เวิร์กชีตและพิกเกอร์โรงเรียนผู้ทธิรังสีพิบูรลคุณครูปัญญากระจ่างสีเป็นวิทยากรอบรมระบบ SGS โรงเรียนพุทีิรังสีพิบูร์ คุณครูวริสลาพลเจริญเป็นวิทยากรอบรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาและแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนร,ราษฎรของนักเรียนคุณครูวริศลาพลเจริญเป็นวิทยากรการขยายและผู้ประเมินการดําเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและใบยมุกในระดับชาติคุณครูสุภวิทย์เพ่งขุดผ่องเป็นครูต้นแบบการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลประจำปีการศึกษา2566คุณครูสุภวิทย์เพ่งขุดผ่องมีผลงานเป็นเลิศ best practice ครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีจากระบบ o b e บ Content Center มีผลงานระดับดีมากผลงานนักเรียนผลการแข่งขันศิลปหัตกรรมครั้งที่71ระดับเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนบ่อทองวงจานวิทยาได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน23รายการรางวัลเหรียญเงินจำนวน7รายการรางวัลเหรียญทองแดงจำนวน7รายการรางวัลเข้าร่วมจำนวน4รายการรวมทั้งหมด41รายการโดยมีรางวัลเหรียญทองดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย3รายการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์3รายการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์4รายการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิละปะ4รายการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน2รายการคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์จำนวน7รายการได้รับรางวัลโครงการมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระยอง Educa Expo ณโรงเรียนมัธยมตากสินระยอง นักเรียนโรงเรียนบาา่อทองวงจ์วิทยาได้เข้าร่วมการแข่งขันเทเบิลเทนนิสประจำปีการศึกษา2565ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชกมวยประจำปีการศึกษา2566ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดยูโรเคก์ไทยแลนด์บีดรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกวอลเลย์บอล2023ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประจำปีการศึกษา2566ได้เข้าร่วมกิจกรรมแห่สงการาน นักเรียนทุนพระราชทานโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารรุ่นที่15นักเรียนนําเสนอโครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบรู้รักสามาคัคคีและสํานึกความเป็นไทยรุ่นที่2นักเรียน no. 1, จูบีนัมเบอร์วันจะแสดงกิจกรรมดนตรีในงานวันเด็กแห่งชาติกิจกรรมการกีฬาและวิชาการ ป่าที่ผานนั้นต้องมีไว้แก่ปัญหาสร้างชีวิตอนาคตให้กล้าวหน้าผู้ให้มานั้นคือครูผู้คอยสอนสั่งเราเลือดฝ่าข้าต้องสู้ทนฝันฝ่าอุปสรรคความหน้ากัดจัดไปเพื่อศักศรีเกียรติยศที่สดใส Hãy subscribe này, kênh Ghiền Mì Gõ bò không đưa,